เอวอุ้ยลดไปแล้วอะ ยี่สิบแปดครึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว one second boy ยี่สิบแปดครึ่ง จะลดความอ้วน อกสามสิบหกครึ่ง เดี๋ยวไปด้วย เอว เอวเท่าไหร่ เอวยี่สิบแปด เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ครึ่ง
Brandon, be nice.
แบรนดอนแบรนดอนวัดเอวอยู่ลูกแบรนดอนยี่แปดเอายี่แปดครึ่งลดไปครึ่งนิ้ว นี่ยี่แปดครึ่ง Chick-fil-A นักกีฬายังไม่ตื่น นักกีฬายังไม่ตื่น อันนี้ร้านนี้เป็นร้านอ่อร้านนี้เป็นร้านอะไรนะ
ร้านขายเบอร์เกอร์
ที่
เบอร์เกอร์ไก่ chicken sandwich
ที่อร่อยที่สุด และขายดีที่สุด
ใช่ ขายดีมาก
ถ้าเป็น chicken sandwich ก็คือที่นี่นะ ถ้าใครอยากทานง่าย
ใช่ ไม่รู้อร่อยที่สุดแต่คนชอบ
ๆ เออคิวยาวอ่ะคิวยาวตลอดดูข้างนอก
อืม
ข้างนอกคิวยาวตลอด แล้วก็ข้างในก็ยาว แล้วก็ ถ้าเป็นเขาบอกว่าซอสอร่อย แต่แม่กินก็อร่อยหมดอ่ะ เดี๋ยวให้กินให้ดู นี่คิวยาวนิดหน่อย ไป
เด็กใช่
เด็กมากเลย อันนี้อายุประมาณสักสิบ
อันนี้คือเด็ก
สิบ สิบสามสิบสองแม่บอกได้เลย
อืม
อันนี้ประมาณสิบสิบห้าสิบหก นี่หนึ่งกับอีกสองอาทิตย์ ดูนะ กินค่าครองชีพอเมริกาณปัจจุบันก็คือ เราสั่ง
คือแพงแต่ว่าถูกกว่าร้านอื่น
เบอร์เกอร์อันละแซนด์วิชอันละเท่าไหร่อะหกเหรียญเหรอ
แซนด์วิชอันละ
หกเก้าเก้า
หกเก้าเก้า deluxe เจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเก้า
เออ ก็คือ เจ็ดแปดเก้า ดูจะทำไง เออ แอบหลบอยู่ทางนั้น
หึ
ดูซิว่าเขาจะทำยังไง อ้าว
<laughs> เฮ้
นึกว่าโดดเดี่ยวเดียวดาย
อืม
เอาข้าวไหมแตง
ใช่เดี๋ยวกินข้าวเลย
ไปเอานะ
อืม ไม่ข้าวอยู่นะเอามาแล้ว
อ๋อ นี่รีวิวต่อ เดี๋ยวดูนะว่าทั้งหมดที่ เค เจ จ่ายไปสามสิบ แปดเหรียญ
แปด
เดี๋ยวดูว่าได้อะไรบ้าง
อืม
อันนี้คือ สามสิบห้าจุดสี่หก แล้วก็เป็น tax สามจุดสามเจ็ด ร้านแบบนี้เราไม่ต้องทิปเนาะ นี่มีอะไรบ้าง ของจีอันไหนอะ
ของ ซิโก้อันนี้ของหนูเอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนั้นของแม่ ของหนู
อ่ะกินได้ ป๊อม
อ่ะเอาไหม
ให้ชิมนิดนึงสะบัดเกลือออกกัน
ไม่เป็นไรหรอกชิ้นเดียว
โอ้โห ทันทีเลยเด็กชอบ
บาย
โอ้โห ของชอบ อร่อยไหมลูก
อ่ะถือ
ถืออย่าทิ้งนะ ไม่มีแล้วนะ
ทำหน้า
ทำหน้ากินข้าวดีกว่าอะ ข้าวกลางวันข้าวผัด
ข้าวผัดแซลมอน
โอ้ ของโปรด
ก็บลูเบอร์รี่
กินนี้ดีกว่า โอ้ เอาแซลมอนก่อน
แล้วก็เผื่อ
อืมเผื่อไม่อิ่ม
เอามาเผื่อพัมกินกับผลไม้ ขวด
กินอันนี้อิ่มถึงเย็น
ใช่
อ่ะ
แล้วก็เอามาเอามาเผื่อเติม
โอ้โหเอาอันที่เติมก่อนดีกว่า อันนี้ถ้าจะไม่หมด ใครหิวข้าวยกมือขึ้น เด็กชายหน้าหวานคู่กับดอกไม้ อย่า อย่า อร่อยนะ
อ๋อ
อร่อย อืม แกล้งเด็ก เอาไหม
แตงบอกไม่มีผักไม่กิน
หน้างงๆ
อืมอยากกิน ดูนะเด็ก
อืม
เปรี้ยว
ยกน้ำกินเอง
อืม
เก่งจังเลยลูกเอ้ย เกลี้ยง แบรนด์ เอารถมาเก็บตรงนี้ดีกว่า
แบรนเดน เนี่ย nosy มากมอง อืม อร่อย <laughs> ถูกใจ
อร่อยไหมครับ อร่อย
อร่อยทำไง
อร่อยมาก
อร่อย
อร่อยทำไง
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย อร่อย
Yummy สดชื่น มาหาใครเอ่ย วันนี้มาลันซ่าฟิตเนส
ดูสิ pop pop
ยิ้มยิ้ม
Look who it is.
Look who it is!
Nobody here?
Hi!
Nobody's here.
Hi! Oh, there's my little guy. Yay! Everybody just left.
Really?
Hi!
Everybody left? Oh, I thought so many
Hi!
ร้อนมากเลย
people.
I know. Well, there we had like twelve people here this afternoon.
Uh, wow. Where, who is he? Papa.
<laughs>
Say hi.
Here's my little guy. Here's my little
I like that you you
Yay!
guy.
you put the picture.
The pictures, yeah.
You hang the picture.
Yeah.
เออ
อื ม
Yeah, here's my little guy.
ร้อน
Hi, baby doll. I love you.
ร้อนเออ
อืม
ไม่มีคนเลย
I love you.
ใช่
I love you.
อ่ะเคเจออกกำลังกาย
Bike. Here's the elliptical. Here's the treadmill. Yeah.
Bike and this those picture Grandma paint
Yeah. And that's done by my lovely wife.
ฮะ
Yeah. Oh, look what I got.
Grandma paint the picture.
Look at the weights. Look, here's a, look, say hello. Who's that? Hi. Here's Brandon and Pop Pop. Hi.
Work มองหน้าเอ้ย
And look here, this is your first weight. That's your first weight.
You wanna try?
Yeah, hold it. See, oh, hold it. Wee. No? Okay, we'll put it down here. Okay. Want to see a bigger one?
Let him walk.
<gasps> There's a bigger one. Oh, look at that. No?
ไม่เอา
Okay.
Brandon, he's he afraid because it's a new place.
Yes. I know. Look, what's this? Look, oh, look. Weeks ago.
Nice.
Yeah.
Nice.
Yeah. Yay! All right. Good job.
Yay!
Let me see. Come on, throw it to Pop Pop. Come on, throw it. Yay!
ป้ายนี้เนี่ยนะ ยายธัญญาเป็นคนซื้อ เป็นคนแต่งให้ เอามาแปะ แล้วก็รูปภาพข้างๆนี่ก็ยายธัญญาวาดนะจ๊ะ คุณยายฝีมือแม่
What are you doing?
ชอบมาก อ่ะ lift weight โอ้โห โอ้โห โอ้โห
Yeah, come on.
Be careful
Do the bicep curl. Let me see.
Jen โอ้โห เดินถือดัมเบล โอ้โห แบรนดอนแข็งแรงมาก
Yeah.
แบรนดอนไหวไหมครับ โอ้โห กี่พาวเนี่ย
Yeah.
How many pound?
Those are sixty.
โอ้โห sixty
seventy-five pounds, Brandon.
<laughs> You want
Yeah, pick it up. Pick it up.
pick?
Pick it up. Come on, get it. Get it. Get it. Here. Oh, that's heavy.
โอ้โห Try so hard,
That's, oh, pick it up. <laughs>
Brandon. งอแง
In September for
Oh, it doesn't matter. If if you've prepaid, you'll get a refund from your insurance
เขาอยาก ออก
อยากออก จากเก้าอี้
company if you change. If it's if you get a um a cheaper rate, yeah, they'll just
ใครไม่ชอบนั่งเก้าอี้ยกมือ ขึ้น
they'll refund you.
เกลียดการนั่งเก้าอี้ที่สุด Have a long time.
Mm.
Now you want salad?
อ๋อ yes, please. จะอ้วกไป มานั่งตักอยู่ข้างใต้ทำไมเนี่ย
Thank you.
Salad เออ thank you.
How much?
Yeah, more, yeah, because nobody eat.
Um, one more.
Have to finish today salad. Gonna go back tomorrow.
Guess K J has to eat it.
เออ เจเจ try eat ทัวพันโลก
No. You want salad? Mm. Yummy? Good job. กินเอง Yummy.
Wings?
อื ม
Yeah, a little bit.
Yeah.
เออ yes, thank you.
Do you have a preference? Flat or drum?
Mm, anything. Oh, I eat everything. Mm. Mm-mm. อาหาร Costco
Mm-hmm.
Oh, oops.
That's enough.
That's enough?
Get more later. อ่าอ่า อืมอร่อยไหมลูก
He's so quiet.
Te, gu-
He loves the blueberries.
อืม
¿Te gustan los arándanos?
You're so cute. You're so cute. <laughs>
How do you say blueberries?
I'll say it right now. ¿Puedes decir arándanos?
Arándanos?
Arándanos? Arándanos.
บลูเบอร์รี่อ่ะ
How do you say blueberry in Thai?
Blueberry.
อืม
Okay, so it's just blueberry.
วิ hot
More? Okay, okay. Mommy get you more.
อ๋ออ๋อ hot
Yeah, be careful.
Brandon, cuando, cuando quieres más, dices más.
Say more.
Quiero más. Más.
Say more. I want more.
Quiero más.
More, please.
<laughs> Good job.
ไก่ chicken อร่อยมาก
The way he grips the tray is crazy.
Why?
With his
Oh, with his foot?
feet, yeah.
Here. Papa. Here.
ครับ
Mm-hmm.
Now you have to learn to say, I love you. I love you. Yes, that's it. Yeah.
Next is Yai.
Maybe you can say
Mm-hmm.
yeah, it's hard to
He can say yeah. He just doesn't say it.
อืม
He's he used to say it.
I just hear like yeah, not
Mm-hmm.
Yeah.
I.
Yeah.
อืม Not for you. Not for you จากัว Not tonight.
It's squishy as heck right in there.
Mm. Oh. Yummy. Good job, Brandon. Yay. He had like twelve blueberries.
Mm.
Good job. Is it yummy? Water now?
It tastes like barbecue.
Yeah.
อืมนี่ไอไอศไอศครีม Häagen-Dazs
อืมอร่อย
บาร์อร่อยไหม
อร่อย
อืม
You have to eat it by Wednesday.
Hmm?
You have to eat it.
Blueberries better.
ล้างยังล้าง Blueberry and cherry.